สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นวันนี้เรามาดูพลังงานของตัวคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของตัวคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เราดูแค่พลังงานฝั่งคุณคนเดียวนะคะ เรามาดูกันนะคะ10ไม้เท้า ความเหนื่อยความหนัก การแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองเพียงคนเดียวนะคะ8ถ้วย การเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างโดยที่ใจยังรักโดยที่ใจยังหวงแล้วไม่ได้อยากออกมานะคะ Judgment ไพ่ของเวรกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องได้รับการปลดปล่อย มันต้องได้รับการชดใช้และชดเชย สี่เหรียญ การกลับมาปิดกั้นตัวเองเพื่อเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ 6ดาบ การจัดการปัญหาความทุกข์ความ เศร้าในใจ พลังงานของคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยมากๆกับการใช้ชีวิต เหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์เชิงชู้สาว ความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วคุณมองว่าคุณเป็นคนที่ต้องแบกความสัมพันธ์เอาไว้เสมอ คุณต้องเป็นคนพยายามทำหน้าที่รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ แต่สุดท้ายคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยจนคุณไม่สามารถที่จะแบกมันต่อไปได้ เพราะยิ่งคุณทนได้นานเท่าไหร่ ฝั่งตรงกันข้ามหรือคนที่คุณต้องอดทนเขากลับโยนความเหนื่อยความหนักให้คุณเรื่อยๆ เพราะเขาคิดว่าคุณจะต้องรับกับมันได้เสมอ จนคุณยอมตัดสินใจเดินออกจากตรงนั้น ทั้งๆที่คุณยังรัก คุณยังห่วง คุณยังเสียดาย คุณไม่ได้อยากเดินออกมา แล้วบางกรณีถ้าหากเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ตอนที่คุณจะเดินออกมา เขาก็ไม่เคยรั้งคุณ ทั้งๆที่ในวันนั้นถ้าหากใครบางคนรั้งคุณเอาไว้ คุณอาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นั้นก็ได้ เพราะคุณยังมีความลังเลใจในวันที่เดินออกมา แต่เขาคนนั้นก็ไม่เคยรั้งคุณเอาไว้ ดังนั้นคุณเลยเดินออกมาทั้งๆที่คุณยังรักนะคะ และคุณก็พยายามมองว่าสิ่งที่คุณเจอมันเป็นเวรกรรมของคุณ มันเป็นสิ่งที่วันหนึ่งคุณเชื่อว่าเขาจะต้องเสียใจที่เสียคุณไป หรือเขาจะต้องเจอเหตุการณ์เดียวกันกับคุณ แล้วหลังจากนี้สิ่งที่คุณตั้งใจก็คือ คุณพยายามที่จะ move on จากเขา คุณพยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกจากเขาจะไม่ให้เขาเข้าถึงหัวใจของคุณอีก และคุณกำลังจะพาตัวเองผ่านปัญหาและอุปสรรคและจัดการแผลในใจด้วยตัวของคุณเอง ซึ่งคุณไม่มั่นใจหรอกนะคะว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณเจอในตอนนี้จ๋ามองว่ามันเป็นก้าวแรกที่ทำให้คุณลุกขึ้นยืนแล้วลุกขึ้นทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในวันนี้นะคะจะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ และสามารถสนับสนุนช่องได้ด้วยการกดแตงหรือกดขอบคุณใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ 5 ดาบ ในตอนนี้เวลานี้จ๋ามองว่าเขาคนนี้กำลังมีความโกรธ มีความไม่พอใจในตัวคุณอยู่ น่าจะสืบเนื่องมาจากพฤติกรรมของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้ นั่นก็คือการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ทั้งๆที่ยังรักเพราะคุณเหนื่อยเกินไปกับความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาคนที่เคยคิดว่าตัวเองคุมเกมได้เสมอ คิดว่าตัวเองเป็นคนที่คุมความรู้สึกของคุณได้ และไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะกล้าเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ พอคุณตัดสินใจทำแบบนั้นจริงๆ คนคนนี้มีความโกรธ มีความไม่พอใจ เพราะเหมือนเขาเสียอำนาจในการควบคุม เสียความมั่นใจในตัวเอง แล้วความคิดที่เขาเคยคิดและเชื่อมาตลอดมันถูกทำลาย มันเลยทำให้เขาค่อนข้างมีความโกรธและมีความไม่พอใจคุณอยู่ในนั้นนะคะ ในช่วงเวลานี้ 10 ดาบ เพราะเขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจมาก คนคนนี้ไม่เคยคิดนะคะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า คุณจะเดินออกไปจากชีวิตเขา คุณจะหายไปจากชีวิตของเขา หรือคุณจะตัดรอนเขาได้ขนาดนี้ คนคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองเสมอ และมีความมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณจะต้องทนและต้องยอมรับกับความเป็นเขาให้ได้ ไม่ว่าจะใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคุณ หรือใช้การกระทำที่ไม่ดี การทำร้ายจิตใจ หรือทำร้ายร่างกาย หรือแม้กระทั่งการนอกกายนอกใจ คนคนนี้คิดว่าคุณจะรับได้ และเขาคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอคุณเลือกที่จะลุกขึ้นมาทำเพื่อตัวเองบ้าง เขากลับรู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจ และก็รู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่ความคาดหวังของตัวเขามันไม่เป็นอย่างที่เขาคิด คนคนนี้จริงๆตอนนี้เวลานี้เจ็บหนักมากๆนะคะ แต่ยังไม่เห็นพลังงานของ ความเสียใจที่เกิดจากการสูญเสียคุณจริงๆ แต่มันเหมือนคนที่สูญเสียความควบคุม สูญเสียความมั่นใจในตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบอื่น ว่ามันจะมีความรู้สึกเจ็บปวดที่ ไม่ใช่อารมณ์นี้แทรกอยู่ในไพ่ใบอื่นไหมนะคะ เจ็ดถ้วย ใช่จริงๆนะคะ คนคนนี้เขามองว่าตัวเขาเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอะไรก็ได้กับคุณ มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอะไรก็ได้กับความสัมพันธ์นี้ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกคนอื่น ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้ เขามีสิทธิ์ที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณได้ เขามีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ และเขาจะดีกับคุณหรือเขาจะละเลยคุณ เขาก็มีสิทธิ์ทำได้ เขามองว่าตัวเองเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกอะไรก็ได้ให้กับคุณ เพราะคุณเคยอยู่ตรงนั้นเสมอ แล้วในตอนนั้นคุณอาจจะแค่รักเขา แล้วก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วด้วยนิสัยของเขาที่เป็นคนชอบเลือก เขาจะมีตัวเลือกทางเลือกอยู่ในชีวิตเสมอ ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งคุณรู้ดีว่าเขาแอบคุยกับคนอื่น หรือการที่เขาหายไปจากชีวิตของคุณ ในบางครั้งบางคราวนั่นเป็นเพราะเขามีคนอื่น ให้ความสำคัญกับคนอื่น หรือคนอื่นน่าสนใจกว่าเขาเลยหายไปใช้ชีวิตกับคนอื่น แต่พอเลิกกันเขาก็กลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นมันยิ่งตอกย้ำทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นเพียงแค่ตัวเลือกทางเลือกหนึ่งของเขา เพียงแต่คุณเป็นตัวเลือกที่ยังไม่ยอมไปไหนเท่านั้นเอง เขาเลยเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะกลับเอามาใช้ หรือกลับมาหาในวันที่เขาไม่มีใครเท่านั้นเอง สิ่งนี้มันบั่นทอนจิตใจคุณมากจนคุณรู้สึกเหนื่อยและหนัก จนยอมตัดสินใจเดินออกมาทั้งๆที่ยังรักตามพลังงานของคุณเลยนะคะ หนึ่งดาบ แต่คนคนนี้กำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะรู้สึกว่าคนที่เคยมั่นใจตัวเองในขนาดนี้ แล้วมั่นใจในความสัมพันธ์ที่เขาควบคุมเกมได้ เขากำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในไพ่ใบต่อไปนะคะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจมันคืออะไร แต่จ๋ามองว่ามันคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างชัดเจน และมันเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจนั้นมันคือเรื่องอะไร มันคือการทำเพื่อตัวเขาหรือทำเพื่อคุณนะคะ สองถ้วย สองถ้วยคือพลังงานของคู่แท้ พลังงานของความรัก ความรักที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ว่ามันต้องมีความเข้าใจกัน จากว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ หลังจากที่เขาหายโกรธ หายไม่พอใจ แล้วหลังจากที่เขาอยู่กับความเสียใจมานาน ความมั่นใจของเขาที่หายไป มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ทำให้เขากลับมาคิดทบทวนอะไรได้ และสิ่งที่เขาได้มานั่นก็คือเขาเพิ่งรู้ตัวเองว่าเขารักคุณ และความรักจากไพ่หน้าไพ่สำรับนี้นะคะ มันเป็นความรักของชายหญิงที่อยู่ในห้องสมุดที่มีหนังสือและตำรับตำราเยอะมาก ดังนั้นความรักหรือความรู้สึกรักที่เขารู้ในศึกในตอนนี้ในใจของเขา มันคือการทบทวน วิเคราะห์ แยกแยะ และ และคิดมาอย่างดีแล้วว่า นี่คือความรักจริงๆ ไม่ใช่ความพลั้งเผลอ ไม่ใช่อารมณ์อยากเอาชนะ ไม่ใช่อารมณ์อื่นใดเลย เขาตกตะกอนทางความคิดแล้วหลังจากทบทวนตัวเองมานาน ว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมาโดยตลอดมันคือความรัก เขาถึงมั่นใจว่าเขาจะกลับมาหาคุณเสมอ ดังนั้นสิ่งที่เขาตัดสินใจจะทำจ๋ามองว่าเขาตัดสินใจที่จะรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้ ความรักที่เขาเพิ่งรู้ตัวเองนะคะ และจ๋าบอกได้เลยว่าความรักจากไพ่สำรับนี้ มันคือความรักที่เขาคิดมาอย่างดีแล้วจริงๆ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ ไม่ใช่การเอาชนะคุณหรือเอาชนะใครนะคะ 9 ดาบ เขาเริ่มมองเห็นการกระทำของตัวเองที่เคยทำกับคุณ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันกำลังย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเขาเอง คนนี้ตอนนี้มันหนักมากๆนะคะ มีทั้ง10ดาบ 9 ดาบ จะนอนกับเตียงก็ไม่ได้ ดาบปักหลังอยู่เต็มไปหมด เพราะสิ่งที่เขาเคยทำ แต่ตอนนั้นอาจจะไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้พอจะลงนอนบนเตียง ดาบก็ทิ่มแทงตัวเขา ดาบที่ทิ่มแทงตัวเขาเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ แล้วพอเขามีสติ พอเขาทบทวนทุกอย่างได้ แล้วพอเขารู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ที่เขาเคยทำกับคุณ มันย้อนกลับเข้ามาทำร้ายตัวเขาเอง ทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยที่คุณอาจจะคาดเดาไม่ได้เลยว่า คนแบบเขาจะรู้สึกอะไรกับเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ไพ่ที่ขึ้นมาบอกได้เลยนะคะว่าเขารู้สึกและรู้สึกมากกว่าที่คุณคิด ในตอนนี้เวลานี้เขาแทบจะอยู่กับความเครียดจนนอนไม่ได้นะคะ นอนไม่ได้ นอนไม่หลับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเคยทำมันกำลังย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขา หลังจากที่คุณปล่อยมันแล้วนะคะ The Empress จริงๆสาเหตุที่เขาโกรธนะคะจ๋ามองว่าที่เขาโกรธที่เขาไม่พอใจ เพราะเขารู้ดีว่าคนแบบคุณ คุณคือ The Empress คุณคือคนที่จะหาใครที่ดีกว่าเขาก็ได้ คุณเป็นคนที่มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ แต่วันนั้นคุณเลือกเขาเพราะคุณรักเขา แล้วเขาก็รู้สึกโกรธที่เขาไม่สามารถรักษาคนดีๆแบบคุณเอาไว้ได้ ซึ่งเขารู้ดีนะคะว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปข้างหน้าถ้าหากเขาไม่ได้คุณกลับคืนมา เขาจะไม่มีวันเจอใครที่ดีแบบคุณอีก คุณเป็นคนเดียวและเป็นคนสุดท้ายที่หลงเข้ามาในชีวิตของเขา ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ เพราะเขาผ่านความรักความสัมพันธ์มาเยอะ แต่ไม่เคยมีใครที่เขามองว่าเป็น The Empress มองว่าเป็น The One มองว่าเป็น The Best เท่ากับคุณ ดังนั้นคุณเหมือนคนที่หลุดหลงเข้ามาในเส้นทางชีวิตของเขา ซึ่งเขารู้สึก โกรธตัวเองด้วยนะคะ ในไพ่ใบนี้จ๋ามองว่ามีความโกรธตัวเองด้วย ที่เขาไม่สามารถรักษาคุณเอาไว้ได้ เพราะไม่รู้ว่าจะมีใครแบบคุณเข้ามาในชีวิตอีกไหม ซึ่งจ๋ามองว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่มีทางเจอแน่นอน เดท เขาเจ็บปวดเสียใจกับการจบกันครั้งนี้มากๆนะคะ แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะไพ่เดทสำรับนี้มันคือการจบในแบบที่เผาไหม้สิ่งเดิมๆออกไป เพราะในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ แล้วเดทในสำรับนี้ผู้ชายกับผู้หญิงทั้งสองคนนี้ก็ยังมองตากัน ต่างฝ่ายต่างยังมีกันและกันแล้วเขาก็ยังไม่เคยปล่อยมือกัน เขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ แต่คุณแค่ทนไม่ไหวกับความเป็นเขา ส่วนตัวเขาเองเขาก็รู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณ ดังนั้นการจบกันในครั้งที่ผ่านมา มันคือการจบเพื่อรีเซ็ต จบเพื่อจบวงโคจรเดิม จบเพื่อมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ วาดโครงสร้างความสัมพันธ์กันอีกครั้ง เขารู้นะคะว่าถ้าหากใช้วิธีเดิมๆ นิสัยเดิมๆ ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีทางไปต่อได้ มันต้องจบ เขาต้องเลิกนิสัยเดิมๆ เขาต้องคิดและทำตัวเองใหม่หมด และเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำได้ เพราะเขารักคุณมาก แล้วคุณกับคุณก็ยังรักเขา แล้วมือของเราก็ยังไม่ปล่อยกัน ดังนั้นเดทสำหรับนี้มันไม่ใช่การจบ แต่มันคือการเคลียร์อดีตแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ บางคนคุณอาจจะเพิ่งมีปัญหากันหรือเลิกกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ The Moon ในช่วงนี้เวลานี้เขาคิดถึงคุณมาก และคิดถึงเรื่องที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ จนทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจและกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ความคิดถึงคุณมันทำให้เขาเจ็บปวดทรมานมากกว่าสิ่งใดในตอนนี้ คนคนนี้ไม่เคยคิดว่าจะสูญเสียคุณไป แต่พอเขาสูญเสียคุณจริงๆ เขารับไม่ได้ ตอนนี้เขาเหมือนชีวิตเขาสูญเสียทุกอย่าง และเขาคิดถึงคุณมาก เขาเหมือนคนที่โหยหวนคร่ำครวญคิดถึงแต่คุณ คนคนนี้นะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืน เขายิ่งคิดถึงคุณมาก เพราะเขาไม่รู้เลยว่าในตอนนี้เวลานี้คุณเป็นยังไง บางคนบางกรณีคุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาในชนิดที่หายออกไปจากวงโคจรของชีวิตเขาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งมันทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ชีวิตของคุณได้อีกเลยในตอนนี้ มันยิ่งทำให้เขาโหยหาคร่ำครวญถึงคุณมากๆนะคะ The World คุณกับเขาโดยปกติก็เป็นคนทางไกลกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะ แล้วพอความสัมพันธ์มันจบลง แล้วคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่ให้เขารู้หรือรับรู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย มันยิ่งทำให้เขา มีความกังวลใจมากกว่าเดิม และในขณะเดียวกันนะคะ มันทำให้เขารู้ว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน มันทำให้เขารู้ว่าชีวิตของเขาวนอยู่กับคุณมานานแค่ไหน แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะหลุดออกไป และที่สำคัญมันทำให้เขารู้จักสติและการคิดทบทวนจริงๆว่าเขารักคุณมากแค่ไหน แล้วต้องการมีคุณในใจแค่ไหนนะคะ เด็กถือถ้วย คนคนนี้มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่า ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขารักคุณมากๆ ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ เขาจะกลับมาตามจีบคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเหมือนที่บอกว่าถ้าหากคุณกับเขาจะกลับมา มันต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบความรักความสัมพันธ์ มันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ดังนั้นเขาจะกลับมาแบบเดิมไม่ได้ เขาต้องเริ่มต้นจีบคุณอีกครั้ง และทำให้คุณเห็นความตั้งใจของเขา และเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา เพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อได้ คนคนนี้กำลังจะกลับมาตามจีบคุณอีกครั้งนะคะ ไพ่จบออกมาดีมากเลยนะคะ10ถ้วย ขึ้นมาทั้ง2ถ้วย10ถ้วย คนคนนี้รักคุณมาก และการกลับมาจีบคุณในครั้งนี้ เขาจะจีบคุณด้วยความตั้งใจและมีเจตนาที่ชัดเจน นั่นก็คือการไปสู่อนาคตของการสร้างครอบครัวด้วยกัน หลังจากที่เขาทบทวนทุกอย่างแล้วมันได้สติได้คำตอบจากหัวใจและสมองของเขาแล้ว ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน มันทำให้เขารู้ว่าคนที่เขาจะสร้างครอบครัวด้วยในอนาคตต้องเป็นคุณเท่านั้น ดังนั้นในการกลับมาจีบคุณในครั้งนี้ มันเลยไม่ใช่การจีบเพื่อกลับไปคบกันไปวันๆเหมือนเดิม แต่มันคือการจีบคุณเพื่อวางแผนไปสู่อนาคตของการเป็นครอบครัว คนคนนี้มองอนาคตการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ และช่วงเวลาที่เขาจะกลับมาหาคุณ เร็วที่สุดคือภายในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมา หรือเขาอาจจะกลับมาก่อนเดือนมีนาคมได้ ถ้าหากชีวิตของเขามีจุดเปลี่ยนหรือเขาสามารถหาคุณได้เจอก่อนเวลา เพราะบางคู่บางกรณีตอนนี้คุณกับเขาหลุดจากวงโคจรกันไปแล้ว คุณกับเขาแยกกันอยู่คนละสังคมแล้ว เขาไม่รู้เรื่องราวของคุณเลย แล้วคุณก็ไม่ได้คิดที่จะรู้เรื่องราวของเขาด้วย ดังนั้นความช้ามันอาจจะอยู่ที่เขาจะหาช่องทางในการติดต่อคุณได้นานได้เร็วแค่ไหน แต่จะเชื่อนะคะว่าคนแบบเขาหาช่องทางได้อยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะใช้เวลาแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ และนี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง เรามาดูกันนะคะว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 33 23 คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 คนที่เกิดวันที่ 11 21 31 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ